ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟาวิต เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันเชื้อไวรัส ฟาวิก
بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وعلى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับกลับมาพบกันในยามเช้านะครับหลังจากที่เรียนอัลกุรอานกับอาจารย์มัรฟูกินมาลัยเราก็มาเรียนการตัฟซีรการอธิบาย อัลกุรอาน วันนี้เรายังอยู่ในซูเราะห์อาลอิมรอนนะที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ ใน เรื่องราวต่างๆในซูเราะห์นี้ซึ่งเป็นที่รู้กันของ นักวิชาการตัฟซีรนะว่าในซูเราะห์อาลอิมรอนอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวไว้ถึงสงครามอุฮุด นะในเหตุการณ์ต่างๆที่ได้เกิดขึ้นกับบรรดามุสลิมแล้วก็เป็นการปลอบใจ บรรดาซอฮาบะห์ในการลงอายะห์ต่างๆลงมาว่าในความพ่ายแพ้ในสงครามอุฮุดนั้นคือสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงทดสอบบรรดาซอฮาบะห์แล้วก็ให้นึกถึงเนียมะห์ ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ให้กับพวกเขาในวันที่เขาได้รับชัยชนะในตอนสงครามบาดัร ซึ่งสงครามบาดัรเกิดขึ้นในปีที่ปีฮิจเราะห์ศักราชที่2สงครามอุฮุดนั่นหลังจากสงครามบาดัร1ปีก็คือฮิจเราะห์ศักราชที่3นะในสงครามบาดัรเขาได้รับความดีงามอย่างมากมายอัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงเปิด ชัยชนะให้กับบรรดาซอฮาบะห์เพราะฉะนั้นให้นึกถึงเนี่ยมาที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้พวกเจ้าได้รับชัยชนะทั้งที่พวกบรรดาซอฮาบะห์นั้นมี จำนวนน้อยกว่านะเพราะฉะนั้นบททดสอบที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทดสอบบรรดาซอฮาบะห์ทดสอบมุสลิมในสงครามอุฮุดถือเป็นสิ่งที่พระองค์นะได้ให้รู้จักความอดทน เวลาที่ได้รับบททดสอบ วันนี้เราอยู่ในอายะที่196นะพี่น้องหลังจากที่เราได้คุยกันในเรื่องของการสร้างของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราดูการสร้างความยิ่งใหญ่ในการสร้างของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและความยิ่งใหญ่ในสิ่งถูกสร้างของอัลเลาะห์ตะอาลา เพื่อให้เราได้นึกถึง อะไรฮะให้เราได้นึกถึงความยิ่งใหญ่ของผู้สร้างเพราะนั้นอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เป็นผู้ที่ สร้างสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยต้องยิ่งใหญ่กว่าสิ่งถูกสร้างแน่นอนและการ ดูถึงสิ่งถูกสร้างเหล่านั้นเนี่ยเพื่อให้เราได้ทำการอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าง อะไรฮะอย่างมีความยำเกรงต่อพระองค์ อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวไว้ในอายะที่196ในวันนี้ว่าลายกุรรันนะกะตะกัลลุบุลลซีนะกัฟรูฟิลบิลาดมะตาอุนกะลีลซุมมะมะวาฮุมญะฮันนัมวะบิซัลมิฮาด ลากินิลลซีนัตตะกอร็อบะฮุมละฮุมญันนาตุนตัจรีมินตะฮติฮัลอันฮารคอลิดีนฟีฮานุซุลัมมินอินดิลลาฮ์วัลลอฮุมาวัลลอฮุ วะมาอินดัลลอฮิค็อยรุลลิลอับรอร อายะนี้เป็นอายะที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวถึงการปลอบใจ บรรดา ผู้ที่มีศรัทธาทั้งหลายนะว่าลายกุรอนนะกะตะกัลลุมุลลซีนะกัฟรูฟิลบิลาด การที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ให้บรรดาผู้ที่มั่งมี ในโลกดุนยาเนี่ยให้บรรดาพวกกุฟาร์ได้มั่งมีเนี่ยอย่าทำให้พวกเจ้าได้ไปอะไรฮะเกิดความหึงหวงเกิดความอยากจะมีเหมือนกับเขา เพราะว่าอะไรฮะ มาตาอุงกอลีลูซุมมะมะวาฮุมญะฮันนัมถือว่าเป็นเสบียงที่เล็กน้อยมาตาอุงกอลีลซุมมะมะวาฮุมญะฮันนัม ต่อมาก็บั้นปลายของพวกเขาก็คือนรกญะฮันนัม วะบิซัลมิฮาดและถือเป็นอะไรฮะถือเป็น ที่พำนักที่แย่มากเพราะฉะนั้นในอายะนี้อัลเลาะห์ตะอาลาให้เรา ได้คิดนะว่าลายุกรอนนะกะตะกัลลุมุลลซีนะกัฟรูฟิลบิลาดการที่บรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาเนี่ยเขาได้มีการอะไรฮะ ได้รับสิ่งที่ได้อย่างมากมายก็คือตะกัลลุมุลลซีนะกัฟรูฟิลบิลาดการที่เขาได้มีสามารถที่จะ ไปมาในเมืองเนี่ยนะสามารถที่จะไปมาในเมืองให้เรามองดูว่าเขาเป็นคนที่มั่งมีเป็นคนที่ร่ำรวยอย่าให้สิ่งนี้เนี่ยมาทำให้เราได้อยากจะเป็นเหมือนเขามาทำให้เราได้เกิดความหึงหวงเกิดความอิจฉาเขาเพราะอะไรฮะอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกถึงสาเหตุว่ามาตาอุงกอลีลเป็นอะไรฮะเสบียงที่ เล็กน้อยนะมาตาอุงกอลีลซุมมะมะวาฮุมญะฮันนัมต่อมา บั้นปลายพวกเขาคือที่พำนักพวกเขาก็คือนรกญะฮันนัมวะบิซัลมิฮาดซึ่งถือเป็นที่พำนักที่ เลวมากเพราะนั้นพี่น้องบางครั้งเราเห็นบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาบางครั้งเราเห็นบรรดาผู้ที่อะไรฮะ ไม่ได้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ว่า อัลเลาะห์ตะอาลาได้ให้เขา ได้มีความมั่งมีในโลกดุนยาให้เขาได้ รับสิ่งต่างๆบนโลกดุนยาเนี่ยหะดีษหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอิซารออัยตัลลอฮ์ยุอติลอับ ฟิดดุนยาอะลามะอาซีเวลาที่เจ้าเห็นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มอบให้กับบ่าวของพระองค์ ในโลกดุนยาทั้งที่บ่าวคนนั้นเนี่ยได้ทำความผิดนะได้มีความผิดถึงแม้ว่าจะเป็นการให้กับคนที่เป็นมุสลิมหรือคนที่เป็นกาเฟรนะถึงแม้ว่าบ่าวคนนั้นจะคนที่เป็นคนที่ทำความผิดก็ตามเวลาที่เราเห็นอัลลอฮฺตะอาลาได้ให้คนที่เป็นคนทำความผิดเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาให้เขาได้รับสิ่งต่างในโลกดุนยาเนี่ยมาอยู่ฮิบ ฟะอินนามาฮุวะอิสติดราจ เวลาที่อัลลอฮฺตะอาลาให้กับคนที่เวลาที่เราเห็นว่าอัลลอฮฺตะอาลาให้กับคนที่ทำผิดทำบาปเนี่ยอัลลอฮฺให้สิ่งที่เขาอยากจะได้ ก็คืออะไรฮะได้รับความร่ำรวยและความสะดวกสบายเนี่ยให้เรารู้ว่าอินนามาฟะอินนามาฮุวะอิสติดราจ ให้รู้ไว้ว่าสิ่งนั้นเนี่ยคือสิ่งที่อะไรฮะอิสติดราจก็คือสิ่งที่มันอัลลอฮฺตะอาลาให้ ให้เขามาก่อน ก็คือให้เขาได้รับสิ่งนี้มาก่อนหมายความว่า คุณจะได้รับความสุขเพียงแค่ในโลกดุนยานี้ ส่วนความสุขในโลกหน้าเนี่ยคุณจะไม่ได้เพราะฉะนั้นการที่เราเวลาที่เราได้ถึงแม้ว่าเป็นตัวเราเองนะพี่น้องหากว่าเราได้ฝ่าฝืนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เราก็ยังเห็นว่ามีเนียมะห์ที่อัลลอฮฺตะอาลาให้กับเราเนี่ยเราจะคิดว่ามันเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาให้กับเราอัลลอฮฺตะอาลาทรงรักเราไม่ใช่แต่เป็นการที่พระองค์ได้ให้เราได้สบายไปก่อน แล้วเดี๋ยวการลงโทษจะมาในโลกหน้าเพราะฉะนั้นบางครั้งบททดสอบคนยิ่งอัลลอฮฺตะอาลายิ่งทดสอบมากเนี่ยนะบ่งบอกถึงความการที่อัลลอฮฺตะอาลารักเพราะเราต้องการที่จะอะไรให้เราได้รับบททดสอบในโลกดุนยาแล้วในวันกิยามะห์พระองค์ก็จะตอบแทนด้วยกับบททดสอบที่พระองค์ทรงทดสอบเราในโลกดุนยาเนี่ยนะดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอินนัลลอฮุอิซาฮับบะกอมันอิบตะลาฮุมแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเวลาที่พระองค์ทรงรักกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใดเนี่ยพระองค์ก็จะทรงทำการอิบตะลาฮุมทำการทดสอบกลุ่มชนนั้น นะเพราะฉะนั้นอายะนี้เนี่ย สอนให้เรารู้ว่า อย่ามีการอย่าอยากได้เหมือนกับผู้ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้โลกดุนยากับเขา อย่าให้บรรดา อะไรสิ่งที่เราเห็นบรรดาผู้ปฏิเสธเนี่ยได้มั่งมีในโลกดุนยาอย่าให้สิ่งนั้นเนี่ยทำให้เราอยากจะมีเหมือนกับเขามะตาอุงกอลีลเป็นเสบียงเพียงเล็กน้อยถ้าเทียบกับสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาจะเตรียมไว้ให้กับเราในโลกหน้าเนี่ยถือเป็นเสบียงที่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นซุมมะมะวาฮุมญะฮันนัมต่อมาก็บั้นปลายของพวกเขานั้นก็คือนรกญะฮันนัม มะวาฮุม สิ่งที่เป็นที่พำนักของเขาเนี่ยก็คือนรกญะฮันนัมวะบิซัลมิฮาดถือเป็นที่พำนักที่ เลวมาก ที่พำนักที่แย่มากลากินิลลซีนัตตะกอร็อบบะฮุมอัลเลาะห์ตะอาลาทรงตรัสต่อไปว่าลากินิลลซีนัตตะกอร็อบบะฮุมแต่บรรดาผู้ที่มีความยำเกรงต่อผู้อภิบาลของเขามีความตักวามีความยำเกรงตักวาคืออะไรนะพี่น้องตักวาคือการที่เรา ปฏิบัติในสิ่งที่อะไรฮะจะเป็นกำแพงขวางกั้นสร้างกำแพงขวางกั้นระหว่างเรากับการลงโทษของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มีกำแพงขวางกั้นเอาไว้ นะ ลากินิลลซีนัตตะกอร็อบบะฮุมละฮุมญันนาตุนตัจรีมินตะฮติฮัลอันฮารคอลิดีนฟีฮานุซุลัมมินอินดิลลาห์แต่บรรดาผู้ที่มีความยำเกรงต่อ ผู้อภิบาลของพวกเขานะต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาละฮุมญันนาตุนตัจรีมินตะฮติฮัลอันฮารพวกเขานั้นจะได้นะฮะจะได้สวงสวรรค์ที่ตัจรีมินตะฮติฮัลอันฮารที่มีธารน้ำไหลผ่านอยู่ใต้สวงสวรรค์นั้น คอลิดีนฟีฮานุซุลัมมินอินดิลลาห์ เป็นที่พำนักอยู่ในนั้นตลอดกาล นุซุลัมมินอินดิลลาห์เป็นสิ่งที่เขาได้รับมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะมาอินดัลลอฮิค็อยรุลลิลอับรอรและสิ่งที่อยู่ณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นสิ่งที่ดีกว่าสำหรับบรรดาผู้ที่ เป็นคนดีเพราะฉะนั้นพี่น้องบางครั้งคนที่ อยู่ในความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนที่ได้ ได้ปฏิบัติอามัลอิบาดะห์อย่างครบถ้วนสมบูรณ์แต่ เขายังโดนทดสอบอยู่แต่ว่าเขายังต้องต่อสู้อยู่ยังต้องรับบททดสอบที่อัลเลาะห์ตะอาลาทดสอบเขาอยู่ให้รู้ว่าอันนั้นเนี่ยคือสิ่งที่อะไรนะสิ่งที่เขาได้รับบททดสอบมาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ถ้าหากว่าไปเทียบกับความสุขที่อัลเลาะห์ตะอาลาเตรียมไว้ให้กับเราในโลกหน้า คือในโลกเราอยู่ในโลกนี้ในโลกแห่งบททดสอบแล้วถ้าหากว่าเรารู้จักโลกหน้าโลกอาคิเราะห์นะคือท่านนบีสอนให้เรารำลึกถึงโลกหน้าให้มากๆรำลึกถึงความตายให้มากๆแล้วก็ให้เรา ในอายะห์อัลกุรอานก็มีอายะห์ที่บอกกับเราสอนกับเราในเรื่องของบททดสอบในโลกหน้าในโลกนี้แล้วก็ความสุขในโลกหน้า การถูกลงโทษในโลกหน้าแล้วก็การถูกสอบสวนในโลกหน้าต่างๆนานาเนี่ยเวลาที่เราคิดถึงโลกหน้าแล้วมาเทียบกับโลกนี้เนี่ยมันถือว่าอะไรฮะถือว่าเป็นสิ่งตอบแทนที่คุ้มค่ามากเพราะฉะนั้นเวลาที่เราโดนทดสอบเรานึกถึงบทผลตอบแทนในโลกหน้าเวลาที่เราโดนอะไรฮะโดนรังแกเนื่องจากการยืนหยัดบนศาสนา ให้เรานึกถึงบทผลตอบแทนในโลกหน้าอัลเลาะห์ตะอาลาทรงตรัสได้ว่าอะฮัซิบันนาสุอายุตรกูอายะกูลูอามันนาวะฮุมลายุฟตะนูนมนุษย์น่ะคิดหรือว่าเขาจะถูกปล่อยให้กล่าวคำว่าอามันนากล่าวคำว่าฉันเนี่ยศรัทธาแล้ววะฮุมลายุฟตะนูนโดยที่พวกเขาทั้งหลายนั้นไม่อะไรฮะจะไม่ต้องถูกทดสอบเลย ไม่ถูก ฟิตนะห์เลยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่ายุบตะลุนนาสอะลากอดริดีนิฮิมมนุษย์จะถูกทดสอบตามเกณฑ์การยืนหยัดในศาสนาของเขา เพราะฉะนั้นเรายิ่งยืนหยัดในศาสนามาก บททดสอบของเราก็จะยิ่งมาก แต่ถ้าหากว่าเราเป็นคนที่ไม่ได้มีการยืนหยัดในศาสนาบททดสอบของเรา ก็น้อยลงนะเพราะฉะนั้นเราจึงต้องย้อนกลับมาดูว่าบททดสอบที่เราได้รับจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นไม่ได้เป็นสิ่งที่อะไรนะไม่ได้เป็นสิ่งที่ จะมาทำให้เรารู้สึกอะไรฮะรู้สึก อยากจะทิ้งอิบาดะห์อยากจะไม่ทำอิบาดะห์แต่มันต้องเป็นสิ่งที่ทำให้เราอยากทำอิบาดะห์เพราะอัลเลาะห์ตะอาลาทรงรักเราพระองค์ทรงทำการทดสอบเราบนโลกดุนยาแล้วเราก็จะได้รับผลตอบแทนที่พระองค์จะตอบแทนเรา ในโลกหน้า วะมาอินดัลลอฮิค็อยรุลลิลอับรอรและสิ่งที่อยู่ณที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นสิ่งที่ดียิ่งกว่าสำหรับใครฮะสำหรับอับรอรสำหรับบรรดาผู้ที่เป็นคนดีนะ อายะที่199อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงตรัสต่อไปว่า วะอินนะมินอะฮลิลกิตาบละมันยุมินุบิลลาฮ์วะมาอุนซิลอิลัยฮิวะมาอุนซิลอิลัยฮิม วะมาอุนซิลอิลัยกุมวะมาอุนซิลอิลัยฮิมคอชิอีนลิลลาฮิลายัชตะรูนบิอายาติลลาฮิซะมะนันกอลีลา อุลาอิกะละฮุมอัจรุฮุมอินดะร็อบบิฮิมอินนัลลอฮะซะรีอุลฮิซาบยาอัยยูฮัลลซีนอามานุศบิรูวะซาบิรูวะรอบิตูวัตตักุลลอฮ์ละอัลละกุมตุฟลิฮูนอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวไว้ในอายะที่199และอายะที่200นี้ว่าซึ่งเป็นอายะสุดท้ายนะพี่น้องในซูเราะห์อาลอิมรอนของเราในวันนี้เราจะจบ สุเราะห์อาลอิมรอนแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาต่อกันใน บทเริ่มต้นในเรื่องของสุเราะห์ อันนิสา อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวไว้ว่าวะอินนะมินอะฮลิลกิตาบละมัยยุมินุบิลลาฮ์วะมาอุนซิละอิลัยกุมวะมาอุนซิละอิลัยฮิมคอชิอีนลิลลาฮิลายัชตะรูนบิอายาติลลาฮิซะมะนันกอลีลา และแท้จริงได้มีส่วนหนึ่งจากบรรดาชาวคัมภีร์คือชาวคัมภีร์บางกลุ่มชาวคัมภีร์บางคนเวลาที่ในอัลกุรอานกล่าวว่าอะฮลุลกิตาบ กิตาบที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงประทานลงมานั้นพี่น้องครับ มีบรรดากุตุบต่างๆเยอะแยะมากมายมีทั้งตอรอตอินญีลทั้งซะบูรมีทั้งซุฮุฟของอิบราฮิมซุฮุฟของมูซาและซุฮุฟของบรรดานบีต่างๆนะที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ ทรงประทานมา แต่ในอัลกุรอานเวลาที่ได้กล่าวถึงคำว่าอะฮลุลกิตาบ จะหมายถึงพวกยะฮูดและก็นัศรอคือพวกยิวแล้วก็พวกคริสเตียน อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ว่าวะอินนะมินอะฮลิลกิตาบและแท้จริงมี บรรดาชาวอะฮลุลกิตาบบางคน ละมัยยุมินุบิลลาห์เป็นคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์วะมาอุนซิละอิลัยกุมและศรัทธาต่อสิ่งที่ถูกประทานลงมาให้กับพวกเจ้าคืออะไรครับพี่น้อง ก็คืออัลกุรอานอัลเลาะห์ตะอาลาบอกกับบรรดาบอกกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็บอกกับบรรดาซอฮาบะห์ว่ามีชาวคัมภีร์บางคนเป็นคนที่เพราะอะไรพี่น้องที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวถึงชาวคัมภีร์เพราะว่าในตอนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำการดะวะห์ทำการเผยแพร่ก็จะมีชาวคัมภีร์ที่อยู่ในนครมะดีนะห์ ที่ท่านนบีต้องเผชิญกับพวกเขาแล้วก็มีชาวคัมภีร์ที่เป็นชาวโรมนะเป็นพวกที่อยู่ทางกรุงโรมที่เป็นพวก อะไรฮะเป็นพวกคริสเตียนแล้วก็มีชาวคัมภีร์ที่มาจากทางตอนใต้นะทางดินแดน ทางซอนอาทางนัจรอนทางเยเมนนะซึ่งเป็นพวกคริสเตียนเหมือนกันแล้วก็มีพวกยิวปะปนอยู่หลังจากเหตุการณ์ที่อะไรฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจาก การ ที่พวกยิวทำการฆ่าที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวไว้ในสุเราะห์ อัลบุรูจนะฮะที่มีการขุดคูและมีการจุดไฟเผาแล้วก็ฆ่าคนที่ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งเหตุการณ์นั้นอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวในสุเราะห์อัลบุรูจถ้าถึงสุเราะห์อัลบุรูจเรา มาคุยรายละเอียดกันนะ ตอนนี้บรรดาวะมาอุนซิละอิลัยกุมและศรัทธาต่อสิ่งที่ถูกประทานให้กับพวกเจ้าก็คือศรัทธาในอัลกุรอานวะมาอุนซิละอิลัยฮิมแล้วก็ศรัทธาต่อสิ่งที่ถูกประทานให้กับพวกเขาก็คือคัมภีร์ตอรอตและก็อินญีล ในตอนที่อัลเลาะห์ตะอาลาประทานคัมภีร์ตอรอตนะ คัมภีร์ ตอรอตให้กับนบีมูซา ชาวคัมภีร์อะห์ลุลกิตาบชาวคัมภีร์คือพวกบันิอิสราเอลพวกบันิอิสราเอลคือกลุ่มชนที่อะไรฮะคือกลุ่มชนตั้งแต่สมัยนบียะกูบ นบียะกูบเป็นคนที่มีฉายาว่าอิสราเอลเพราะฉะนั้นบันีแปลว่าลูกหลานบันิอิสราเอลนั่นคือลูกหลานของอิสราเอลนั่นคือลูกหลานของยะกูบเพราะฉะนั้นบันิอิสราเอลคือลูกหลานของยะกูบลงมาตลอดลงมายาวเลยและในยุคที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้ท่านนบีอีซาทำการเผยแพร่ทำการดะวะห์ นะอัลเลาะห์ก็ให้ดะวะห์พวกบันิอิสราเอลในตอนที่เขาได้เป็นชนชั้นทาสซึ่งในตอนนั้นเนี่ยตอนที่ฟิรอูนทำการปกครองอียิปต์อยู่ในพี่น้องมีชนกิบเตีย คือชนชั้นนายแล้วก็พวก ชนชั้นทาสนี่คือพวกบันิอิสราเอล และอัลลอฮฺตะอาลาได้ให้นบีมูซาเนี่ยพาพวกเขาหนีจากฟิรอูนแล้วก็รอดพ้นจากการเป็นทาสขึ้นมาสู่การอยู่อย่างเป็นอิสระคืออยู่อย่าง มีเกียรติขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแต่การตะกับบรของพวกเขาแต่การฝ่าฝืนของพวกบันิอิสราเอลก็ไม่ทำให้พวกเขานั้นศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากันอย่างดี แต่มีคนที่ปฏิเสธนะต่อพออัลลอฮฺตะอาลาส่งท่านนบีมูซามาก็มีพวกบันิอิสราเอลที่ปฏิเสธมีพวกที่ถามเยอะทั้งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้เอาพวกเขาเนี่ยให้นบีมูซาพาเขารอดข้ามทะเลแดงมาก็ทำการปฏิเสธทำการตั้งภาคีทำชิริกดังที่เราได้เคยได้ยินกันในเรื่องของอะไรซามูรีที่ทำการปั้นรูปวัวขึ้นมาแล้วก็ให้คนไปกราบไหว้ แล้วก็ได้มีการถามนบีมูซาดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าหนึ่งในสาเหตุที่พวกบันิอิสราเอลพินาศนั่นคืออะไรฮะคือการถามเยอะคือการถามจนกระทั่งว่าถามในสิ่งที่มันไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรกับตัวพวกเขาเองนะ แต่ชาวคัมภีร์บางคนบางกลุ่มไม่ได้เป็นคนที่ฝ่าฝืนแต่เป็นคนที่ศรัทธาต่อสิ่งที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ศรัทธาต่อคัมภีร์ที่ประทานให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งอัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวไว้ว่าพวกเขาทั้งหลายนั้นน่ะได้รู้ว่าจะมีท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาจะมีคัมภีร์มาและคนกลุ่มนี้ก็ศรัทธาวะมาอุนซิละอิลัยฮิมและก็ศรัทธาต่อสิ่งที่ถูกประทานมาให้กับพวกเขาก็คือคัมภีร์เตารอตแล้วก็อินญีลตอนที่อัลลอฮ์ตะอาลาประทานคัมภีร์เตารอตให้กับนบีมูซาบรรดาบันิอิสราเอลก็รู้จักคัมภีร์เตารอตแต่พออัลลอฮ์ตะอาลาประทานคัมภีร์อินญีลให้กับนบีอีซาก็มีพวกยิวบางกลุ่มที่ไม่ศรัทธาต่อท่านนบีอีซาก็เลยมีการแตกออกไปเป็นอะไรฮะเป็นยิวแล้วก็คริสเตียนเมื่อก่อนบันิอิสราเอลนะอัลกิตาบคือชนกลุ่มเดียว แต่พอเวลาอัลลอฮ์ตะอาลาส่งท่านนบี อีซามา ก็มีบางกลุ่มที่ศรัทธาต่อนบีอีซาก็คือเป็นพวกคริสเตียนพวกนอซอรอกลุ่มที่ไม่ศรัทธาต่อนบีอีซาก็คงความเป็นอะไรฮะคงความเป็นยะฮูดคงความเป็นยิวอยู่ หลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยจึงมีอยู่สองกลุ่มก็คือยะฮูดและก็นอซอรอและชนสองกลุ่มนี้ได้มีการรบราฆ่าฟันกันอยู่ตลอด มีการทำการต่อสู้กันอยู่ตลอดเนื่องจากการศรัทธาดังที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่ามานะกูมินฮุมอิลลาอายุมินูบิลลาฮิลอาซีซิลฮะมีดและพวกเขาทั้งหลายไม่ได้ทำการอะไรฮะเอาคืนเขานอกจากว่าสาเหตุด้วยกับการศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ในสุเราะห์อุคดูดที่มีการจุดอะไรฮะขุดคูแล้วก็มีการจุดไฟเผา พอเวลาท่านนบีได้ รับการแต่งตั้งมาและทำการเผยแพร่พวกเขาบางกลุ่มก็ได้ทำการศรัทธาต่ออัลลอฮ์ศรัทธาต่อท่านนบีมุฮัมมัดศรัทธาต่อคัมภีร์ที่อัลลอฮ์ตะอาลาประทานให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็ศรัทธาต่อคัมภีร์ที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ประทานให้กับพวกเขาคอชิอีนะลิลลาห์มีการนอบน้อมต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องฮะตอนท่านนบีทำการดะวะห์เนี่ยคนในยุคของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยรู้จักอัลลอฮ์ตะอาลาหมดเลยพวกมุชริกีนที่นครมักกะฮ์ก็รู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพวกชาวยะฮูดที่นครมะดีนะห์ก็รู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพวกคริสเตียนที่โรมก็รู้จักอัลลอฮ์ตะอาลาพวกที่ทางตอนใต้ทางเยเมนทางนัจรอนก็รู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้เนี่ยรู้จักอัลลอฮ์แต่การรู้จักแบบไหนยอมจำนนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่ท่านนบีเป็นผู้ที่มาทำการดะวะห์พวกเขาและมาเรียกร้องพวกเขาให้มารู้จักการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ที่แท้จริง คนที่ทำการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์อย่างถูกต้องคือคนที่รอดพ้นส่วนคนที่รู้จักอัลลอฮ์ตะอาลาแต่เพียงอย่างเดียวไม่ทำการอิบาดะห์เลยคือคนที่ ถูกลงโทษพินาศไปตามสภาพที่เขาได้อะไรฮะไม่ทำอิบาดะห์เพราะฉะนั้นมุสลิมในวันนี้พี่น้องฮะถ้าเราเป็นมุสลิม แล้วเราไม่เคยทำอิบาดะห์เลยอย่าคิดว่าเรารอด บางครั้งการศรัทธาของเราเนี่ยการที่เราบอกว่าเราเป็นมุสลิม หลักความเชื่อของเราอาจจะไม่ต่างกับคนสมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะอะไรพี่น้องยะฮูดก็รู้จักอัลลอฮ์นอซอรอก็รู้จักอัลลอฮ์พวกมุชริกีนพวกอาหรับก็รู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพวกที่นครมักกะฮ์เนี่ยก็รู้จักอัลลอฮ์ตะอาลาแต่การรู้จักอัลลอฮ์ไม่ทำให้เขารอดพ้นเลยแต่การรอดพ้นคือการที่เขาปฏิบัติตามแนวทางท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้วางมาเพราะฉะนั้นการรอดพ้นไม่ใช่การรู้จักอัลลอฮ์นะการรอดพ้นคือการที่เราปฏิบัติตามสุนนะห์ตามแนวทางท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นในวันนี้ถ้าหากว่าใครที่เป็นเพียงแค่มุสลิมบอกว่าศรัทธาต่ออัลลอฮ์ไม่เคยละหมาดไม่เคยจ่ายซะกาตทั้งที่มีทรัพย์สมบัติไม่เคยถือศีลอดแล้วไม่เคยทำอิบาดะห์ใดๆแล้วก็ไม่เคยใส่ใจกับสุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต่างๆเหล่านี้เนี่ยอย่าคิดว่าเขามีความแตกต่างกับพวกมุชริกีนในสมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คอชิอีนัลละ ชนเหล่านี้มีการนอบน้อมต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลายัชตะรูนะบิอายาติลลาฮิซะมะนังกอลีลาพวกเขาทั้งหลายจะไม่เอาอายะต่างๆของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปซื้อด้วยกับราคาเพียงเล็กน้อย คือไม่เอาอายะกุรอานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปซื้อด้วยกับราคาเพียงเล็กน้อยพี่น้องนี่คือบทเรียนนะพี่น้องบรรดาอุลามะได้บอกอัลอิบเราะห์บิอุมุมิลลัฟลาบิคอซูซิสซะบับสิ่งที่จะเอาเป็นบทเรียนเนี่ยก็คือคำสอนโดยรวมไม่ใช่สาเหตุโดยเฉพาะในเหตุการณ์นี้เนี่ยในอายะนี้เนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาประทานลงมาในสภาพของพวกยิว พวกคริสเตียนพวกอะห์ลุลกิตาบเพราะอะไรฮะเพราะว่าเขาเอาอายะต่างๆของอัลลอฮ์เอาคัมภีร์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยไปซื้อด้วยกับราคาเพียงเล็กน้อยหมายความว่ายอมปกปิด คัมภีร์ที่อัลลอฮ์ตะอาลาประทานมาไม่ยกหลักฐานที่อัลลอฮ์ตะอาลาประทานมาเพื่ออะไรฮะเพื่อได้รับผลตอบแทนเพียงเล็กน้อยและผลตอบแทนมีอะไรฮะผลตอบแทนซะมานังกอลีลาผลตอบแทนเพียงเล็กน้อย ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติ เป็นเงินที่มีคนมอบให้เป็นสิ่งของที่มีคนมอบให้หรือว่าเป็นคำชมเชยที่จะมีคนมอบให้หรือว่าเกียรติยศศักดิ์ศรีที่จะมีคนมอบให้สิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยถือเป็นซะมานังกอลีลาผลตอบแทนเพียงเล็กน้อยเพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าเอาอายะของอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยไปขายเพื่อที่เราจะได้รับผลตอบแทนเพียงเล็กน้อยรับสิ่งที่อะไรสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาประทานให้เราเพียงแค่เล็กน้อยที่มันไม่ได้มีคุณค่าอะไรเลยลายัชตะรูนบิอายาติลลาฮิซะมะนังกอลีลาคนเหล่านี้เนี่ยคนที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวถึงที่เป็นชาวคัมภีร์บางคนเนี่ยที่ได้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺศรัทธาต่อสิ่งที่ประทานให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมศรัทธาต่อสิ่งที่ประทานมาให้กับ พวกเขา คนเหล่านี้เนี่ยคอชิอีนะลิลละห์มีการนอบน้อมต่ออัลลอฮ์ลายัชตะรูนบิอายาติลลาฮิซะมะนังกอลีลาเขาจะไม่เอาอายะของอัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยไปแลกกับราคาอะไรเพียงเล็กน้อย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราได้ อะไรฮะเป็นผู้ที่ อยู่ในศาสนาของอัลลอฮ์ หรือเวลาที่เราได้รับการยกย่องจากผู้คนพี่น้อง อย่าให้การยกย่องจากผู้คนเนี่ยทำให้เราเดินออกห่างจากอัลกุรอานทำให้เราเดินออกห่างจากหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้วางมาให้กับเราแต่ให้การที่เราได้รับการยกย่องจากผู้คนเนี่ยให้เราเป็นบุคคลที่อะไรฮะ คนที่มีการนอบน้อมต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เราเป็นคนที่ปฏิบัติในสิ่งที่ยืนหยัดอยู่บนการต่ออาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและลายัชตะรูนบิอายาติลลาฮิซะมะนันกอลีลาอย่าเอาอายะของอัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ย ไปซื้อเพียงแค่ราคาเพียงเล็กน้อยเพราะฉะนั้นการยืนหยัดด้วยกับหลักฐานของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการยืนหยัดด้วยกับหลักฐานของอัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ประทานลงมาเนี่ยสิ่งสำคัญ การปฏิบัติตามสุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือสิ่งที่สำคัญ แล้วการที่เราจะต้อง ยึดมั่นในหลักการที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ประทานลงมาเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญมาก เพราะอัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวไว้ในอายะนี้ว่า ความพินาศเนี่ยหรือว่าความหายนะเนี่ยมาหลังจากที่บรรดาคนที่อะไรฮะเอาอายะของอัลลอฮ์ตะอาลาไปขายได้กับราคาเพียงเล็กน้อยอุลาอิกะละฮุมอัจรุฮุมอินดะร็อบบิฮิมและอัลลอฮ์ตะอาลาทรงสรรเสริญบรรดาชาวคัมภีร์ที่ได้ยืนหยัดอยู่บนหลักการของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะว่าชนเหล่านี้เนี่ยพวกเขาทั้งหลายนั้นจะได้รับ ผลตอบแทนของพวกเขาณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาณที่ผู้อภิบาลของพวกเขาอินนัลลอฮะซะรีอุลฮิซาบแท้จริงอัลลอฮ์ตะอาลานั้นพระองค์ทรงเป็นผู้ที่ทำการสอบสวนอย่างรวดเร็วทำการตอบแทนอย่างรวดเร็วเราจึงต้อง คิดอยู่เสมอว่าการปฏิบัติของเราจะต้องมีผลตอบแทนการที่เราได้ยืนหยัดอยู่บนหลักการจะมีผลตอบแทนการที่เราอดทนกับสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงทดสอบเราจะมีผลตอบแทนและผลตอบแทนนั้นจะไม่ช้าเพราะอัลลอฮ์ตะอาลาได้บอกว่าอินนัลลอฮะซะรีอุลฮิซาบแท้จริงอัลลอฮ์ตะอาลานั้นจะทรงทำการสอบสวนอย่างรวดเร็ว วันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะเหลืออีกอายะหนึ่งนะอินชาอัลลอฮ์มาต่อกันในวันพรุ่งนี้สำหรับตอนท้ายของซูเราะห์อาลอิมรอนสำหรับวันนี้เราก็คงเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะวะซัลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์